อันนี้ดีค่ะ
พี่พรใช้นานหรือยังเอ่ย
ใช้สองอาทิตย์ได้แล้วเนาะสองอาทิตย์
อืม
สองอาทิตย์ ปกติเป็นคนที่แพ้ ทุกโลชั่น
จ้ะ
เป็นโลชั่นทาผิวอะไรก็ตาม เป็นคนที่แพ้
จ้ะ จ้ะ
แม้แต่จอห์นสัน
จอห์นสันก็แพ้
แพ้หมดเลย บอกแล้วไงว่าแพ้หมด
อ๋อ
แพ้ แล้วก็มาใช้อันนี้ ไม่ไม่ไม่ขัด
ทาตรงไหนมั่งอ่ะ
ทาแต่จักระแล้นี่แหละ
อืม
แล้วมันจะหอม จักระแล้ขาวขึ้น
แต่ก่อนมันเป็นยังไงบ้าง
แต่
คือนุ้ยเป็นคนดำ
แต่ก่อนน่ะรูขุมขนมันจะกว้าง
นุ้ยอ๋อ อ๋อ
อันนี้มันกระซับเข้า แต่ก่อน
ให้ถอนขนไหม
ไม่ไม่ไม่ถอน ปกติจักระแล้พี่ไม่ค่อยมีขน ไม่ได้ถอน
อ๋อ
ถ้ามันลูบลูบไปอย่างนี้ถ้ามันมีจับจับอย่างนี้มีก็ถกออกแค่นั้นเอง เป็นคนที่ไม่มีขนจักระแล้เท่าไหร่ จ้ะดีตรงนี้โชคดีตรงจักระแล้ไม่เคยดำจักระแล้ขาว
อ๋อ อืม
ค่ะ
อืมแต่ว่าทานี่เราดู
จักระแล้พี่ไม่เคย มันขาวกว่าหน้าอีกเนียนกว่าหน้าอีก
แต่แต่ทาตอนนี้รู้สึกว่ามันกระชับเหรอ
รู้สึกว่ารูขุมขนกระชับเข้า
อ๋อจากที่สังเกตใช่ไหม
พี่จะดูดู ใช่ค่ะดูรูขุมขนอย่างเงี้ย
ขอเบิ้งแน่
อ้ายอายอ้าย
อ้าวอาย